ป่นปลาดุกนาเฮา
ป่นปลาดุกนาครับมื้อนี้
ใส่พริกกี พริกหอม
ข้าวแลงวันนี้ป่นปลาดุก ต้มหน่อไม้ไร่ครับผม เดี๋ยวผมจะปิ้ง เนื้อแห้งครับผม แซ่บๆของหวานวันนี้มีทุเรียน ร้อยบาทแม่
หลังเช้า
ร้อยยี่สิบบาท โอเคครับผม แค่นี้ก็ใส่ปลาแดกชูรสน้ำปลาแค่นี้ครับผมปลาดุกนาต้มกับน้ำปลาแดกหอมๆปิ้งซี้นแห้งครับนี่ครับซี้นแห้งครับ ซี้นงัวครับผม อุ้ยรุดรุดรุด แซ่บมากครับข้าวเหนียวร้อนๆสุดยอดของโปรดเลยครับ เนื้องัวแดดเดียว วัววัวครับ โอ้ยมันๆผมครับ โอเคครับพอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ เอากินกันครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ป่นปลาดุกนา แล้วก็ต้มหน่อไม้ไร่ครับผม นี่ปิ้งซี้นแห้งครับผม มันห่อนเลยครับ แจ่วบองยายตึงครับผม อันนี้สมพักครับ หน่อไม้ไร่ถุงจักบาทแม่ซื้อมาสองถุง
หมูเศร้า
ถุงละยี่สิบบาทครับหน่อไม้ไร่ มีทุเรียนแล้วก็มีข้าวปั้นโอ้ย เอาเอเล่อยู่นั้นฟังลำกับยายคมแล้ววันนี้นะ เออ เขากับแม่พ่อใช่หรอแม่
ข้าหาผัก
ขอหาผักสดๆครับผม เด้อครับเขาประเทศนี้ ครับ
กินกับแก้วบองกับหน่อไม้ก็แล้วแล้วกับพอตัวนี้
อืม ทำสุดยอดแล้วแม่ว่าแต่ก่อนเจียวบองกับต้มหน่อไม้ก็แล้วแล้ว พอได้ผักสดๆมาเยอะแยะเลยมะเขือ ครับจำปน
ตรงกลางได้แนวต่ำจ้ะ
จำปนครับ
ทุบลงไม่งาหรอก หัวไก่ไปเลย จะขวดน้ำมัน
แล้วครับคุณได้ตึง
มาเด้อ
ยำหน่อไม้อ่อนๆ
แฟนคลับมากินข้าวเด้อ
ครับมา
หกสองทุ่มครึ่งเนี่ยไปเรื่องมึง
ลำมันยังพอจะเป็น
ก่อนแค่แค่
ลำก่อนใจแค้นพอว่า <coughs> นี่ครับลำใจแค้น ครับ ถึงบ่
เออ เออแต่ที่ท่อนเลย
เอาลำประดับตัว
มาลำประหยัด
คนปลาดุก คนปลาดุก
ข้าก็แพงแต่เก่า
ทำไมไม่ไร กูมันบ่เกินสี่พันบาท
ซี้นแห้งแซ่บมากของโปรด
ห้านก็ห้านน้อยๆห้านมณฑลบ่เกิน คนทางเอาว่ากว่าสองว่า ต้องเถียงหน้า
ครับ <coughs> ซี้นแห้ง
จ้ำแจ่วบองกับหน่อไม้ก็แซ่บแล้ว
ครับ จำแจ่วบองปิ้งซี้นแห้ง
ปลาแดกแจ่วบอง
แซ่บมาก
จ้างหมอลำก่อนมา เจ้าภาพเฮ็ดฮ้าน หมอลำก่อนกับหมอแคนแบบ แคนย่างผ่าทุ่งมาโลดแต่เก่า เจ้าภาพเขาเฮ็ดฮ้านไว้ให้แล้ว คือซุมื้อนะซุมื้อนี้โอ๊ยแค่เวทีมา วานสร้างบ้านหลังหนึ่ง หัวค่ามันแพง ค่าแพงไปค่าแพงมาเบิดงานจ้อย เงินสุดท้ายจ้าง
นี่ครับหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ที่แซ่บมาก หวาน กลางวันบ่เป็นนอนแล้วดึกเลย จ้ำแจ่วบอง ต้มหน่อไม้ครับ โอ้ แซ่บมาก สมผักครับ ผักสดมีหยังครับ
เกษตร
ผักนอก
ผักนอก
อืมกับป่นแซ่บครับ
ผักโบราณ เจ๊อ้วนหาบ่ได้แต่เก่าหากินเอง
นะครับฉีกผักจักเต็บก่อน
รั้วข้างบ้าน โบราณเอาผักเกษตรบ่ได้
คนนอกไว้พอไปพอพอกัน
มันเด็ก
ฉีกอ่อนครับ
เด็กน้อยซุมื้อบ่กิน
ผักบุ้งก็มี นี่ครับผักหนอก
มีผม
เดี๋ยว
มีพ่อว่าจะใส่
เดี๋ยวใครดอกครับนึง ข้ามไปก่อน ครับผักหนอก แซ่บมากครับ ของโปรดผม ซี้นแห้ง พอดีเป๊ะเลยเนื้องัวครับ แซ่บครับ เดี๋ยวมันห่อน นี่กับ นี่สวยผมครับมาลำ
น้ำมันนอก
อืม มาลำมีสอยผมครับสอยสอยแต่วัน ครับลำใส่แคน สมพักมันสมพอแล้วก็กล้ากินครับใจท้องเสีย ท้องไม่ดี สมพักเป็นโทษเนี่ยอันตราย สมเกิน
เรื่องพ่อเราเมาเราขาว
ครับ แห้งแล้ว
มันล้ำลูกสาวต้อง
เจ้าบอก
ขึ้นมาแล้ว บ่
ยอดแซ่บมาก จักบาทแบบชิ้นแห้งครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทครับชิ้นแห้งปิ่งหนึ่ง น้ำไม่ไรผมก็จับมาก ครับ มาลำใส่แกง สามคนพอดีเลยป่ะครับ
หมอลำ
เก็บเลยเฮากันวะ ปั้นเห่าเขาไหม
หมอแคนไปหมอแคนมัน หมอยิ่งรับกับหมอแคนมายิ่งหมอแคนผู้ชายไปพักผ่อน
นี่ไงปูดอง ก็ตำมะฮุ่ง หอนหอน เย็นครับ ถึงบริเวณเนื้อแห้ง
อืม ไม่เกี่ยวกันมาแล้ว ลูกไม่หมดเลย
แซ่บเลยครับชิ้นแห้ง แล้วปนกับเขากัน ครับน้ำใหม่ไร สุดยอด มันต้มแซ่บกว่าหมูแล้ว ไม่ใช้สูได้ ครับแจ่วบองก่อนก่อนมาเห็ด
ลูกหลานกินอยู่บ่ลูกอ่ะ
มา จำปนมาที่หนึ่ง
ลูกหลานกินที่แดงอยู่บ่น่ะ หึ
แซ่บมาก เขาบอกว่า นั่น
จับอยู่
มักย้อนมักฟ้อนแม่มันคนซุมื้อ
แต่ก่อนเขาจ้างเตรียมมาล้ำอยู่ฮะ บอก
อื้อ
เจ้าโบราณของจังนี่
นี่แหละ
อืม
กูประหยัดบ่จ้างลำหมู่เดะ ลำหมู่มันแพง
แต่ไม่ถือวัน
ซื้อ มันค่าโต๊ะสองคนหมอลำกับหมอแคนเท่านั้น จ้างสี่พันบาทหมอลำดีเติบ
สี่พันบาทคือว่าลำดีสุดแล้วครับเพราะว่า ลำดังแล้ว
หมอลำดัง
จ้างเทื่อละพัน
หมอลำ
จ้างเทื่อละห้าร้อย
ลำน้อยๆธรรมดาพันกว่าบาท มันมายางเนาะ หมอลำกับหมอแคนแบบแคนนำกัน ย่างพาโคกมาโลด มันมา ช่วงที่รถเนี่ยมันเป็นไปทั่วที่ประยุกต์
มันสองตัวนะ
หมอลำอยู่ไกลเขาก็ย่างมัดมือเรา ลงทุนย่าง ไปจ้างวังสมเด็จนี่เขาย่างมาแต่เช้าพุ่นน่ะ
เขาจะลำไรบางเลย
หืม
ลำนิทานอยู่บ่
ลำเบิดเนี่ย มีนิทานมีธรรมะ มีลำเกี่ยวลำ มีธรรมะมาสิธรรมะสิเจ้า หมอลำใหญ่ต้องมีธรรมะ ลำได้เบิดเนี่ย ลำพระเวท พระพุทธเจ้า
มีต่อยผมว่ะ
มันม่วนนำมันนี่แหละ
อืม
พวกขี้เหล้า ไปมาหมอลำไปลำตัว นักซอยหลายๆ ข้าซอยเนาะ แต่ว่าสิมีคนฟ้อนเด้
นั่งฟังอย่างเดียว
อืมนั่งฟังอย่างเดียว อันนี้แต่ขี้เมาผู้เฒ่าเฒ่าร่ำก้น หมอลำเดินฟ้อนยังฟ้อน
ซุมื้อนี้เขาเริ่มเขาไม่ยมสิบ่แล้วพ่ออืม
มันมักฟ้อนจักมันอิหยังฟ้อน
อืม เดี๋ยวเล็กน้อยเล็กน้อยไปเรียนเขาเขามีเรียนมีสอนเนี่ยมึง เขาจะมัน
แต่ว่าหมอลำขึ้นจักม่วนบ่ม่วน เหล้าขาวพาไป เมียห่าวผัวห่าว พันกันอยู่ต่อหน้าฮ้าน แม่นปุ๊บ
เด็กน้อยไปเรียนเสมอวิชาเรียนแค้นพร้อมแล้ว หาลำอยู่พร้อม
หลายนะแต่สิกลับมาอีกแล้ว กลับมากับแพงเด้ ขั้นต่ำสามสี่หมื่นหมอลำก่อน
แพง
ค่ารถและค่าเวทีบ่คือเก่า แต่เก่าเวทีเจ้าภาพเฮ็ด เฮ็ดไว้เตรียมไว้เรียบร้อย
จับว่าหันฟังล่ำ หมดขึ้น ไป ไปยก งาน ผู้นี้บ่เบิ่งลำโบราณ
อืมบ่ค่อยเน้นคนเบิ่งโบราณ เวทีก็น้อยๆส่ำเถียงนา กว้างสามเมตรสี่เมตร
อืมเผ็ด
สี่เมตรมณฑลน่ะ
บ่เบิ่ง
สองวา
เบิ่งบ่มื้อคืนนะ
ประมาณสองวามณฑล หมอลำบ่ได้ขึ้นไปนั่งเทิงเวทีเด้ลำแล้วก็ลงมา
เด็กวันบ้านเขาจ้างไม้แต่ สมเด็จบ่
บ่ไกลปานนั้นซ้ำเอาไปย่างกัน ย่างก็ย่างเนาะ กำลังฮอดนี่แหละ
จุดด้วยมัน จุดดี
แถววัดคำค่าแถวละนี่หมอลำเนาะ วัดอำเภอโนนแต่ก่อนอำเภอบ่ไกลย่างฮอด ต่อมามันสิมีสมาคมก็เลยไป จ้างสมเด็จบัดสมัยขี่รถน่ะจั่งไปจ้างสมเด็จ
ครับสิ้นแห่ง เนี่ย มันเป็นทุเรียนนิดนึง
เรื่องมาเขาจะมากันมาให้เผ็ด
สมัยมีรถแฮ่งยากกว่าสมัยย่างเดะ จ้างหมอลำไกล รถมาคาตมคาทรายหน้าแล้งคาทราย มาบ่ทันฮอด สี่ทุ่มยังบ่ทันมาฮอดงานอยู่ เพิ่นว่ารถหลงทางว่าลางเทื่อ ทางก็ทางโคกทางทรายเนาะยามแล้ง ยามบุญกฐินปีใดฝนตกดีว่าคาตมบัด สี่ทุ่มยังมาบ่ทันฮอดอยู่ หมอลำมาบ่ทันฮอดว่าซั้นรถคาตมอยู่ บ่มีดอกทางลูกรังก็ได้ มีแต่ทางเกวียน บ่คือสมัยย่างสมัยย่างมันจ้างอยู่ใกล้ หมอลำเขาย่างมาฮอดบ้านแต่พู้นบ่ายสาม การหมอลำเลาะอ้อมแอมบ้านใกล้ๆ
อืมพอดีเลยรอบพี่แม่ พอดีเลยครับ
งามมังกรเนี่ย ทุเรียนอะไร
หวานฉ่ำเลยแบบนี้มันยังคุ้ม รอบบางอย่างทุกอ่านเมื่อสุก อันนี้เดียวกับอิ่มครับเนี่ย
น้ำมันลูกไปแล้ว คือเรา
ผมเหนียวทุเรียนครับพี่ เห็นแสบพี่เลยเห็ดกินนะ จะไปว่ากิน
ลองลงลูกลองลง มันที่เกาๆขึ้นหลังกัน ไม้ไปแกงหางดักดัก
ใครเคยวันตายแต่
ให้จบไหม
ปั้นจะไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีเพื่อนเลย กลับมาให้คนมาญาติยายตื่นแข่งปั้นเลย ครับทุเรียนแสบในมันจะเป็น รีบๆในบนใหญ่ แซ่บมาก มาครับเดี๋ยวอ้วน เรื่องของทุกอย่างต้องอ้วน
คือมาต่อหาไป มัน แค่นี้ ร้อน
ลืมมา
เอาขึ้นเงี้ยนบักคุยมาเอิญมันจันทร์มาอื่นนะท่าน
ร้อนคุยมาหา อันเดียวค่ะ
เจ้าเอาเลี้ยงพระ พอ
อ้าว แล้วทุ่มเสียงของนักของไว้ มันออกไว้กัน
เข้ามา
เอาของมันพอ
นะของหวานมาก
โอ้ยเสียดาย
เราก็บอกกินมันพอ
อ๋อ แล้ว เนี่ยอืมครับ
มันก็กินแล้วก็ดอกน้องใหม่กินข้าวกันนั้นเลย
ยังมันบอกมันจืดๆหลาย
โอ้ เสียงไปห้องแบบ ในหน่อยกับหวาน
กินน้ำแม่เสียทุเรียนมันให้กินแซ่บๆทั้งวัน ทุเรียนเบิ่นบ่แซ่บหรอ ทุเรียนไต่
ธรรมดาบวยหน่อยสิบ่เป็นครับครับแข็งแข็งกันหวาน
เรื่องสุรา
อืม ครับอ๋อ แต่มาครับมึง เรียนสุดยอดเลยพี่ชาย ยังบ้านกับมันนอนอยู่ ให้ให้มันเห่าวันนี้ให้ปั้นได้ยินวะอืม เดี๋ยวปั้นก็ไปเห่านำด้วยดอกเออ ไอ้เมียวเมียวลูกกำแพงคุณ เฮ้ยเมียวเมียวลูกกำแพงเด้อ เออ ไม่กินข้าวปั้น โอเคผมเดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ